อ่าวันนี้เราจะมารีวิวอะไรเกต นี่จะมารีวิวกล่องของเล่นกันนะครับอ่าเกตเอาไหนก่อนเอานี้ก่อนนะ
วิวเลย เอา อันนี้
อ่าได้ เดี๋ยวผมจะแกะอยู่แล้ว นี่ครับเป็นยางนะครับ นี่ แล้วก็เหรียญโปเกมอน พวกนี้นะครับ
ตัวเลมอน
อ่าเดี๋ยวผมขอ ทำความเข้าใจกับยางนะ กล่องนั้นก็ไม่รู้นะว่าคืออะไรที่ถักก็ไม่ใช่เพราะมันไม่มีที่ถัก อันที่สองหนักมาก นี่นะครับมาแกะ แกะได้เสร็จแล้ว มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ มีสกุชชี่ เค้ก มันไม่สโลว์แล้วก็รถ นะครับ อันนี้ก็ โลฮาโพลีมั้ง ใช่ไหม โหไม่แพงมาก อันนี้กล่องละสิบบาทนะครับ แล้วก็มี นี่นะครับสีน้ำมัน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเก็ตเก็ตบาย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 ท่านผู้ชมก่อนบาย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 ท่านผู้ชมก่อน
เลย
อ่าไปแล้วนะ